ค่ะสวัสดีค่ะจากชุมชนลงคามนะคะพรณีกลิ่นอุบลค่ะวันนี้จะมาแนะนำการทำวิฮกนอนรังค่ะค่ะส่วนประกอบอย่างแรกนะคือ มันฝรั่งนะคะแล้วก็เอามาผสมกับแป้งข้าวเจ้าค่ะแล้วก็ส่วนที่สองคือกุ้งนะคะกุ้ง นำมาทอดเพื่อมาทำเป็นตัวนกค่ะ ส่วนที่สามคือมันฝรั่งบดเอามาทำเป็นหัวนก แล้วก็ส่วนที่สี่คือ คะน้าทอด นะคะแล้วก็ มีแครอทมาทำเป็นปากนกแล้วก็ งาดำมาทำเป็นตานกค่ะ สำหรับวิธีการทำวิฮกนอนรังนะคะนี่ใช้แป้งใช้มันฝรั่งนะคะมาคลุกกับแป้งข้าวเจ้านะคะเสร็จแล้วเรานำมาทอดนะคะ ทอดแล้วก็พยายามแผ่ให้เป็นแผ่นนะคะ เสร็จแล้วอันนี้คือการทำรังนี่เสร็จแล้วนะคะต่อไปเป็นการทอดกุ้ง สำหรับกุ้งนะคะเรา นำกุ้งมาผ่าหลังแล้วก็ ทำการเอาหางสอดเข้ามาใต้ท้องหางสอดใต้ท้องนะคะแล้วก็ดึงออกมา แล้วพยายามแผ่ให้มันเป็นหาง บานๆนะคะเสร็จแล้วนำไปทอดนะคะเมื่อทอดออกมาก็จะได้เป็นลักษณะกุ้งแบบนี้ค่ะ ต่อไปจะเป็นการประกอบ วิหกนะคะ ขั้นแรกคือเรานำมันฝรั่งนำฝรั่งนี่เอามาต้มก่อนนะคะหรือมานึ่งก็ได้นะคะแล้วก็มาบดให้ละเอียดนะคะ สำหรับ อันนี้คือการทำหัวนก นะคะ แล้วก็หาเอาจับมาประกอบกับกุ้งค่ะ หัวนกนี่เราจะทำเป็นรูปไหนคะทำปั้นให้เป็นกลมๆแล้วก็หรือจะทำเป็นรีๆแล้วก็มาเสียบไว้กับหัวนกก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนำ งามาทำเป็นตาค่ะ ทำตาสองข้างนะคะ แล้วก็เอาแครอทมาทำเป็นปากค่ะ สำหรับการทำวิฮกนอนรังนี่ต้องใจเย็นนิดนึงนะคะ เพราะว่า มัน ชิ้นเล็กชิ้นน้อยมันเยอะ สำหรับการทำรังนกนะคะ นำรังที่เราทอดแล้วเนี่ย เอาคะน้าทอดมาวางไว้บนรังนะคะ แล้วเอาตัวนกวาง ตัวนกวางลงไปนะคะ จัดให้ดีๆหน่อยนะคะ นี่ค่ะเราก็จะได้วิหกหนึ่งตัว ค่ะสำหรับวิฮกนอนรังก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ถ้าใครอยากชิมมาชิมกันได้ที่ชุมชนโรงครามย่านกะดีจีนนะคะ
ชุมชนโรงคราม ชุมชนวัดปริโลวงศ์ ชุมชนกุฎีขาว ชุมชนวัดกัลยา ชุมชนวัดบุพาราม ชุมชนกุฎีจีน ยินดีต้อนรับสู่ย่านกะดีจีน